เอาสวัสดีเราสวัสดีนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผม Marker เด็กเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 3 ในเรื่องของ Vergil ใน part ที่ 3 แล้วนะครับเอาล่ะ customize กันก่อน เอาปืนบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก่อนนะกันใช่ไหม นี่ฮะ โอเค ต่อไปก็ ถ้า action มีอะไรบ้างเช็คก่อนสิ Rising Sun 5,000 เอาเลย เอาละไปเริ่ม mission กันเลยครับผมไป สวัสดีจ้าไอ้นกแดงยิงมิลาเป็ดไปลูน่าเฟสมากลายเป็นหินแล้วเดี๋ยวกันแล้วไปต่อยโอเคแตกครับยิงมิลาเป็ดไปกลายเป็นหินแล้วไปต่อยต่อยเสร็จเรียบร้อยครับแตกมายิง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 มิลาเป็ดครับโอเคกลายเป็นหินโอ้โหบ้าไอ้ผมเห็น ลูน่าเฟสมายิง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 กลายเป็นหินแล้วครับได้ไปลูน่าเฟสตุยครับผมมาสิอ้าวจอยจอยอย่ามาขัดจังหวะแห่งความสนุกสิมาแดดไปเฮ้ยหลบได้มาได้ต่อยลูน่าเฟสมายิงไปยิงไปไอ้บ้าเฮ้ยติดเสาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วมาลูน่าเฟสแต่ครับมาอันนี้ก็บินจังเฮ้ยโอเคกลายเป็นหินละลูน่าเฟสไปโอเคได้ไปลูน่าเฟสแต่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันแยกส่วนได้ด้วยเดี๋ยวกันนะ ไอ้ลูน่าเฟสยังไม่ตายโอเคตัวนะครับยิงไปยิงไปโอเคกลายเป็นหินแล้วต่อยลูน่าเฟสไปต่อยเสยไปเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น mission พิเศษนะฮะ ไป จัดการกับเจ้าเจสเตอร์นะครับ คิดถึงจังเลยนะเนี่ยเจสเตอร์ ยิงไม่หลับเลยไหมครับยิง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 โอเคได้ไปลูน่าเฟสฟอสเอครับมาสติงเกอร์ซับซับเฮ้อซับซับเฮ้อเชื่อโอเคไปละ ยิงไม่หลับเลยไหมครับยิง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 ไอ้บอลลูกสีเขียวเราต้องตีมันก่อนมันถึงจะได้เลือดไอ้บ้าไอ้ตีไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วมายิงไปยิงไปยิงไป ยิงใส่เจสเตอร์ครับเฮ้ยตีไม่โดนอีกแล้วไอ้บอลสีเขียวโอเคมันไปละโอเคยิงไม่หลับเลยไหมครับยิงยิงยิงโอเคจุดนู้นแตะไปแตะไปแล้วถึงลาพิสแลดมาดับโตซับไปเดี๋ยวบุ๊บต่อยต่อยพอดเอสซับซับซับเฮ้อ โอเคยิงไม่หลับเลยไหมครับโอเคมันปล่อยลูกบอลมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหลบได้โอ้โหโดนไปเดี๋ยวหลบได้ไอ้บอลสีเขียวโอ้ย หลบก่อนโอเคได้ละ ไม่โดนไอ้บ้าเฮ้ยโอ้โหโดนโดนเฮ้ยหลบ ต้องตีให้โดนไอ้ได้เลยวะเนี่ยไม่โดนอีกแล้วบ้าเฮ้ยมายิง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 โอเคดัดไปดัดลาพิสแลนซับซับเชื่อเดี๋ยวมันจะเกิดด้วยซับไปซับซับเชื่อซับซับเฮ้อเชื่อบ้าเฮ้ยโอเคยิงไปยิงไปยิงไปยิงไม่หลับเดี๋ยวไปครับโอเคไอ้ป้อนสีเขียวมันนี่เลยเวทเดี๋ยวก่อนนะ ไม่โดนอีกแล้วเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจังหวะนี้แหละเรียบร้อยครับได้เลือดละ ลาพิสแลดมาต่อยลูน่าเฟสโอเค ยิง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 โอเคอยู่นู้นได้ไปได้ไปซิงเกิลซับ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 แค่เฮเชอร์ยามาโตะซับไปเรียบร้อยวู้ level up แล้วครับผม โอเค ไปกันต่อเลยดีกว่า โอเค ต่อไปแล้วก็ ออกไปตรงนู้นนะฮะทางก็เปิดละโอเคไป กระโดดไปปึ๊บ โอเคออกจากที่นี่กันครับ เพื่อเอา key item ไปใส่ โอเคออกมาแล้วแล้วก็มาตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลย เดินไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้เองปึ๊บโอเค แล้วก็ มันจะมีที่ใส่ key item ตรงนี้ ไว้ใส่แล้วครับกลไกก็จะทำงานเพื่อให้เราไปได้ key item นั่นก็คือตรีศูลนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็เปิดครับเพื่อที่เราจะไปเอาตรีศูลตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ก็เป็นแท่นกระโดดนะครับ เอาละ ลงไปเลยนะ โอ้ละโดดไปไอ้บ้า ปึ๊บ ถึงไหมเนี่ย เอาบ้าเลยโถ่เอ้ยโอเคเอาใหม่แล้วกัน โอเคได้ละมาไปเอาตีศูนย์กันเลยครับ อยู่นี่เอง ต่อไปก็ลงไปด้านล่างนะครับไปประตู บานแรกที่เราเคยเข้าไปนะ อยู่ตรงนี้ปะ อ๋อใช่แล้วครับโอเคเข้าไปกันเลย นี่ครับ สวัสดีจ้า ยิงหลับเลยไหมครับยิงไปยิงไปยิงไปเดินเล่นจากกับบอส <laughs> ไอ้ตัวนี้ลาพิสแลดไปเสยโอเค เดี๋ยววุบต่อยต่อยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนหลบ บายต่อยต่อย ต่อยต่อยเตะไป โอเค เข้าประตูวันนี้กัน โอเค ต่อไปเราก็ต้องเอาตีศูนย์ไปเสียบนะฮะปึ๊บ เดี๋ยวกันนะปึ๊บโอเคไป อยู่นี้เองครับ เสียบเลย เสียบเข้าไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เตะไป <laughs> แอนิเมชันเหมือน Dante เป๊ะเลยนะ โอเค นี่ก็เปิดแล้วเพื่อที่เราจะไปเอา key item นะครับ โอเคไป อย่าตกนะอย่าตก มุมกล้องนี่ อับปรีมากโอเค Soul of Steel นะครับ แน่นอน ระหว่างทางก็จะมีอุปสรรคนะครับเพื่อให้เราผ่านทางไปไม่ได้ หวัดดีจ้าไอ้พวกมารผจญเราจัดการให้พวกแกร้องไห้กันเลยทีเดียวมาโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ย Rider Kick ไป ไอ้บ้าไอ้โดด Rider Kick Rider Kick ไป เดี๋ยวกันโอเค first aid ซบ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 เฮ้อ Stinger ครับ Lapis Slash ไอ้บ้าให้ไม่โดนโอเคจับมันคัดปุ๊บโอเคโดน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันซบซบเฮ้อ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่จะมันยิงบ้าเฮ้ยแดดไม่ทัน Rider Kick ไป Rider Kick ต่อยโอเค Rider Kick ต่อยต่อยเตะไป โอเค อยู่ไหนอีกอยู่นี่เอง Rider Kick ลูน่าเฟส Rider Kick มาสิมาสิฟอสเอกครับมา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ไงเห็นเบเกอร์ไม่โดนโอ้ยเดี๋ยว Lapis Slash ไป Lapis Slash ไปต่อยต่อยเตะโอเคต่อยต่อยเตะไป หมดยังน่ายังไม่หมดอยู่นี่ใช่ไหมโอเคต่อยต่อยเตะไป โอเคตุย หมดยังเนี่ย โอเคหมดแล้วครับ ต่อไปก็ออกไปกันเลยดีกว่านะฮะ เก็บ Red Orb ไป โอเค ออกไปกันเลย ตรงนี้ขอไม่สู้แล้วกันนะฮะไปดีกว่า โดดไป ไม่สู้ไม่สู้ไปดีกว่าครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอเค ออกมากันเลย ต่อไปก็ไปหาประตูสีเหลืองเนาะ อยู่นี่เองปึ๊บโอ้ละ ไป ตรงนี้นะครับอันนี้เราก็มี Soul of Steel ก็เดินผ่านไปได้เลยนะครับผม ขออนุญาตจัดการไอ้ตรงนี้สักครู่นะครับ โอ้ยแตกสักที นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาละใส่ Soul of Steel เลยครับ เรียบร้อย ประตูเปิด โอเค เข้าไปกันเลย เอาละ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น Secret Mission เคลียร์สักครู่แป๊บหนึ่ง โอเคเคลียร์เสร็จแล้วก็มาตีตรงนี้กันเลยครับ ปึ๊บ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  ตีหางเสือครับเพื่อให้ไฟมันเปิด โอเคลิฟต์ทำงาน เอาละไปกันเลย ตัวไป ระหว่างทางก็จะมีพวกมารผจญมารอนะ เตรียมตัวให้พร้อม มาแล้วมาแล้วนี่ไง Stinger ซบซบเฮ้ยซบซบไอ้บ้าเฮ้ยล่วง <laughs> บ้าเฮ้ยโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ตะกี้ล่วง โอเคไม่ประมาทแล้วหลบได้นี่ไงตุยสา มาสิมาสิ ไอ้พวก Ripper ซบซบเฮ้อหลบได้ครับนี่ไง Lapis Slash ซบซบโอเคตุย ต้องอย่าล่วง หลบได้ซบซบเก้อโอเคโอ้ยเดี๋ยวเกือบละ โอเคมานี่ไงนี่อ่ะ ซับไปเอีย โอเคซับซับเก้อ โอเคผ่านครับเอ้ยรอบแรกมันน่าพลาดเลย โอเค ตรงนี้เก็บแล้วเอาได้ปะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เก็บไม่ได้เหรอ มันได้ขึ้นข้างบนไม่ได้เหรอโอเคช่างมันดีกว่าครับเสียเวลา ไปดีกว่าเก็บตรงนี้ก็ได้วะ ไอ้ซากถังแล้วก็ซากรูปปั้นเนี่ย โอเคของอัปเกรดครับ item ซื้อนี่ดีกว่าฮะ Purple Up เพิ่มเกรดดูทิกเกอร์ โอเคแค่นี้แหละ ไปบวกกับไอ้ยักษ์สองพี่น้องกันเลยดีกว่าไป แจ็คนี่กับลูด้านะครับ มาเลย ศึกซามูไรปะทะอีโต้คู่ยักษ์มาเลยวู้ฮู้ยิงไปครับยิงไปยิงไป โอเคหลบได้หลบได้จัดการใครก่อนดีอ่ะจัดการแกก่อนแล้วกันไอ้เอ็กนี่มาเลยนี่ไงซิงเกิลเฮ้ยตีไม่ทันบ้าเฮ้ยอ่ะซิงเกิลหลบได้นี่ซับซับโอเคมัน parry ครับเราก็ parry คืนเอ้ยโอ้โหบ้าเฮ้ยมาเดี๋ยวซิงเกิลซับซับ โอเคมัน parry ครับไปไปอ่ะซับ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  ซับซับเฮ้ย โอเควิ่งไปตั้งหลักละ เราครับเราก่อนแล้วกัน มาเลยมาเลยเอาลูด้าบ้างดีกว่าหลบได้จัดการลูด้าครับซับ ลาพิสแลบซับซับเครือซับซับ โอเคมัน parry เอ้ยบ้าเฮ้ย ลาพิสแลบ เดี๋ยวโอ้โหไม่โดนจ้าเอามาเลย เอ้ย parry ไหมโอ้ยหลบได้ครับนี่ไง ซับซับซับเอ้ยซับซับเครือ โอเค ยิงมิลาเบไปครับโอเคหลบได้หลบโอเคซับลาพิสแลบซับซับเฮ้อซับโอเคมัน parry ไม่โดนลาพิสแลบไปมาสิมาสิไอ้สองพี่น้องยักษ์โอ้โห ดาบหลุดคู่จังหวะนี้แหละโอกาสทองเลยมาเดวิลเกอร์ซับไปซับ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 เฮ้อวู้ฮู้โอเคจัดการแอคนี่บ้างดีกว่านะครับโอ้โห โอ้โหไม่โดนจ้าวู้ฮู้นี่ไง มาสิ หลบได้ครับหลบได้มาแอคนี่ซับซับเครือซับซับเฮอเชื่อซับซับโอเคมัน parry เววูฟนี่ไง ลูน่าเฟสต่อยลูน่าเฟสต่อยลูน่าโอเคลูน่าเฟสไปเรียบร้อยครับดาบหลุดจังหวะทองต่อยต่อยเตะไปเฮ้ยมันตีบ้าเฮ้ยหลบไม่ทันเดี๋ยวกันนะ โอ้ยเดี๋ยวเกือบละอ่ะซอกไปโอ้โหบ้าเฮ้ยเดี๋ยวกันมุมกล้องมุมกล้อง โอเคมาเลยลูน่ายิงไปหลบได้หลบได้โอเคบ้าเฮ้ยมาเดี๋ยวนี้ก็ลาพิสแลด ซับซับซับเอียซับเฮเชอร์เอวุบ มาลูน่าเฟสไปต่อยลูน่าเฟส เอาอีกรอบนึงนะลูน่าเฟสไปเรียบร้อยครับจัดการให้ตายเลยโอเคลูน่าไปละไอตัวพี่มันยิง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 ไม่หลับเลยไหมครับ หลบได้ต่อยลูน่าเฟสเรียบร้อยวู้สนุกจริงๆโอเค จบ mission ครับยังมีอีก mission หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่อยจบคลิปกันนะครับโอเคขออนุญาต save ก่อน โอเค save ครับ เรียบร้อยโอเค next mission mission ที่ 6 นะครับ customize ก่อนไหม customize ก่อนดีกว่า โอเค item นะครับ ให้ action ล่ะ เอาอะไรดี Star for up ดีกว่า Star for เฮ้ยเดี๋ยวกัน For 8 อ่ะ ยังดีกว่านะครับโอเค mission start เดี๋ยวค่อยอัพนะฮะ ไปดู mission กันเลย mission อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เราเคลียร์แค่2บททดสอบก็ผ่านได้ละ ไป โอเค เราต้องไปอันที่ ง่ายที่สุดก่อนนะฮะ ง่ายๆครับไอ้ด่านนี้ ตอนแรกเราไปทางขวา ต่อไปเราก็ไปทางซ้าย ทีแล้วก็ตรงไป easy มาก ก็จะเจอละเก็บเลยนะครับ ต่อไปก็เดินออกจากที่นี่กันนะฮะเดินตรงไปเลย แค่นี้ครับ easy มากต่อไปความยากระดับปานกลางนะครับ โอเคตรงไปเลยนะครับ มันจะยากนิดหน่อยเองแค่มันจะมีหนามนะฮะ นี่ไง เราต้องระวังให้ดีนะฮะ เพราะว่า Vergil มันไม่มี air high เราต้อง dash ไป โอเคกะจังหวะให้ดีก่อนฮะโอเคไม่โดนจ้า ทีนี้ก็โดดฮะ โดนเหรอเนี่ยโอเค งั้นเราโดดแล้วก็ใช้สไตล์ครับโอเคโดด โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ก็ผ่านไปแบบชิวๆ dash ไป กระโดด เรียบร้อยครับกระโดดไปแล้วก็ใช้สไตล์นะ จะได้หลบได้ โอเค easy เก็บของเลยนะ ต่อไปก็หนีออกจากที่นี่กันเลยไม่ต้องสู้ครับเสียเวลา วิ่งไปเลยดีกว่านะครับวิ่งไปวิ่งไป ฟังเพลงมันๆไปนะ <laughs> เพลงภาค3นี่สุดยอดแห่งความมันละ ไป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  วิ่งไปครับวิ่งไป โอเคมาถึงละ ไปกันเลย easy มากครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาของทั้ง2ชิ้นไปใส่กันเลยนะครับผมไม่ต้องเคลียร์ถึงแบบ3อันหรอกเอาอะไรเนี่ย จะออกประตูให้ โอเค ใส่ amulet กันเลย กดไม่โดนเหรอ โอเคโดนละใส่ชิ้นแรกไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ชิ้นที่สองไอ้ไปโอเคใส่ไป ไอ้ปืนอาร์ทิมิสก็จะยิงนะครับ เพื่อให้เราเดินทางต่อไปนะครับผม เอ๊ะแค่นี้แหละ ออกไปกันเลยดีกว่านะครับ easy มาก ไอ้บายไม่โดนแกอ๋อโอเค อ๋อตรงนี้ขออนุญาตจัดการแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคเรียบร้อยปึ๊บ Blue Orb โอเคไปกันต่อเลยดีกว่า ไอ้ตรงนี้ก็จะมี red orb นะฮะอยู่ข้างบน จอย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขอเก็บก่อนปึ๊บ ช่างมันเถอะไปดีกว่านะฮะ โอเคจบ mission นะครับเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบอกเลยว่า part หน้าสนุกกันแน่นอนนะครับผมโปรดติดตามกันได้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า